ความสำเร็จแห่งการพัฒนาสูตรนี่คือแป้งที่กิฟฟรีนภูมิใจที่สุดในรอบ25ปีที่ผ่านมา f l o w l e s s c o m p a c t p o เด e r แป้งผสมรองพื้นเนื้อบางเบาเพื่อผิวสวยไร้ที่ติดเนื้อแป้งนุ่มละเอียดดุดกรรมยี่บางเบาสบายผิว เรียบเนียนกลมกลืนกับสีผิวอย่างเป็นธรรมชาติเบลอรูขุมขนและริ้วรอยเผยผิวกระจ่างใสไม่มันเยิมนวลเนียนตลอดวันมีสารบำรุงผิวให้ผิวชุ่มชื้นปกป้องผิวเต็มประสิทธิภาพใหม่ k i v e r i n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  โ a f Lawless compact p o w d e r S.P.F. 50บวก P.A. บวกบวกบวกวก สั่งซื้อได้ที่นักธุรกิจกิฟฟารีนทั่วประเทศ w w w g i f e r i n e c o m line g i f e r i n e official โทร1101 shopee และ lazada